ใช่ไหมใช่ไหม
ไปเอามาจากไหนเนี่ย ชุดสีแดงเนี่ยไปเอามาจากไหน ไปเลยไปเลยชุดแดงเนี่ยเอาไปคืนเขาเลยปะ เอาไปคืนเลยเสื้อสีแดงแม่ยิ่งเกลียดเกลียดอยู่ นะครับผมเอาเสื้อมาคืนครับ
เสื้อตัวเนี้ยเหรอ ไม่เป็นไรนะให้
ครับ
หนูชอบไหม สวยไหมหนู หนูหมุนดูซิหนูหมุนดูซิสวยไหมอืมสวยน้องชอบ
แต่มันไม่ใช่เสื้อน้องผมครับ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกเสื้อตัวนี้เหรอนะให้ไม่เป็นไร
เสื้อตัวนี้ไม่ใช่ของน้องผมครับเดี๋ยวแม่ว่าครับ
ไม่เป็นไร
ครับ
เอาไปเถอะนะให้นี่เอาเสื้อน้องกลับไปด้วย
แม่ไม่ชอบสีแดงเดี๋ยวแม่ผมว่าเอาครับ
ไม่เป็นไรเอาเอาเสื้อน้องไปด้วยนะ
นะ ขนมอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวนี้รีบเป็นเสื้อแดงเหรอ
อันนี้นะเขาให้มา
เออลื้อเปลี่ยนไปนะ ลื้อเปลี่ยนไปแม่ลื้อเปลี่ยนไป บ้านลื้อเปลี่ยนไปเหรอเนี่ย แม่ลื้อเปลี่ยนไปปะเนี่ย โอ้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้เหลืองดีๆไม่ชอบรีบจะเป็นแดงก็ไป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  ผิดหวังจริงๆ
อุ้ยน่ารักจังเลย เสื้อสีแดง
เอาน้ำสตรอเบอรี่
มันต้องแดง สตรอเบอรี่สีแดงน่ารักจังเลย ใส่สีแดง น่ารักที่สุด ต้องแดงแดงลูก เสื้อแดงซื้อมาจากไหน ชอบจังเลย น่ารักจังเลยลูก ชอบที่สุดเลยสีแดงเนี่ย
เรื่องของผมเหรอครับ
เอานี่ไปสีเหลือง
ผมไม่กินกล้วยครับ
ไม่กินก็ไปให้แม่แกกิน แม่แกชอบนะไม่ใช่เหรอสีเหลืองอ่ะ พวกเหลืองน่าเบื่อ
บอกแล้วว่าใส่สีแดง
เบื่อเหลืองเว้ย
ถอดเถอะหน้า
ไม่เอา
ถอดเถอะ
ไม่เอา ไม่ถอด
ถอดเถอะหน้า
ไม่เอา
เปลี่ยนไปเถอะหน้า
ให้เปลี่ยน
เปลี่ยนเถอะ
ไม่เปลี่ยน ทำไมใส่เสื้อสีแดงไม่ได้
ครับ ถอดถอดจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยน ฮะ ถอย เอ๊ะบอกให้เปลี่ยน งั้นเราอย่าทะเลาะกันเลยนะ ปะกลับบ้านเถอะเดี๋ยวแม่จะเป็นห่วง อุ๊ยคนเต็มบ้านเลยอะ แม่ แม่หนูไปหาแม่
แม่เขาไม่อยู่แล้วลูก
แม่หนูไปไหนอะ
แม่ก็ไปชุมนุมเขาไม่กลับแล้วลูกนะ
ทำไมแม่ไม่กลับอ่ะหนูจะหาแม่อะ แม่หนูไปไหนอะ
แม่ก็ไปชุมนุมเขาไม่กลับแล้วลูกนะ
หนูจะหาแม่
เขาไม่กลับแล้วลูกแม่ไปแล้ว
จนถึงตอนนี้รายงานของสถานการณ์นั้น ที่ชัดเจนก็คือว่าการปะทะกันแล้วก็การพยายามเข้าไป เปิดทางปราบปรามกลุ่ม ผู้ชุมนุมยังคงเกิดขึ้นอยู่จนถึงขณะนี้นะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่อนข้างจะมีความรุนแรงและมีรายงานผู้บาดเจ็บจากทั้งสองฝ่ายแต่จนถึงตอนนี้ยังคงไม่
โอ้แม่ก็ไปชุมนุม เมื่อแม่ไม่อยู่แล้วลูกเอ้ยเออไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเออ แม่ก็ไปชุมนุมเขาไม่กลับมาแล้วลูกเอ้ย เออ
แม่หนูไปไหน
แม่ก็ไปชุมนุมลูก แม่ก็